แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ใน บ้านที่นี่แล้วก็ที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับสันทนบัตรจาก ทาง เจ้าภาพให้มาเป็นประธานในพิธีนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็โดยเฉพาะเจ้าสาวเนี่ยก็ กับครอบครัวผมนะรู้จักกันดีนะครับ โดยเฉพาะน้องส้มเนี่ย เห็นกันตั้งแต่ไปเรียนที่เรียนคำหารนะครับวันกับลาภ แล้วก็เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร นะครับ มีความมุมานะนะครับ จนกระทั่งจบแล้วก็มารับราชการ นะเป็นพยาบาลนะที่บุรีรัมย์ นะครับ ในส่วนของเจ้าบ่าวนะครับ ก็เพิ่งเห็นหน้าในวันนี้นะครับ แต่ว่าก็ได้ทราบจากอดีตผู้ ใต้บัญชาผมก็คือท่านพลโทสาธิตเกิดโภค นะครับ ซึ่งท่านก็เคยไปรับราชการอยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นผู้บัญชาของ เจ้าบ่าวคือจ่าเอกพงษ์ธนัทเนี่ย ท่านก็รับประกันว่าเป็นคนดีนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อนะครับ นะครับ ที่มีมูนะนะครับ จนเป็นนายทหารนะครับ ก็ผมถือว่าทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเป็นผู้ที่เหมาะสม นะครับ เป็นผู้ที่เหมาะสม อย่างไรก็ดีนะครับ ในการครองเรือนก็อาจจะมีสิ่งที่กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ เป็นธรรมดา นะครับของของคนที่อยู่ด้วยกัน ก็ต้องรู้จักให้อภัยนะครับ ให้อภัย แล้วก็ให้นึกถึงวันนี้นะครับที่มี แขกผู้ใหญ่ญาติมิตรนะครับ เพื่อนๆนะมาเป็นสักขีพยานนะครับ ก็มีอะไรก็ขอให้ยับยั้งชั่งใจไว้นะครับ แล้วก็ นะชีวิตสมรสนะครับก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับกับผม ก็ขออาราธนา อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ ทุกท่านนะเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งใด ให้ได้ดังหวังนะทุกประการนะครับ แล้วก็ขอ นะเปิดงานพิธีฉลองมงคลสมรส